เพื่อไทยก็รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสาย
อ่า
ไอ้เพื่อ ภูมิใจไทยก็รถไฟฟ้า40 บาทตลอดวันมึงจะนั่งกี่สายนั่งกี่เที่ยวช่างมึง
ตอบโจทย์คนกรุง
คันนี้ของเราอะของเราอะเมื่อเรามีอะไรสู้อะมา
คือผมอยากพูดจากหลักก่อนนะอาจารย์ คือพวกเราเนี่ยอยากออกแบบนโยบายขนส่งสาธารณะเพื่อทุกคนนั่นจริงผมว่าทุกคนน่ะรู้ดีอยู่แล้วแหละครับว่าเรามีนโยบาย8ถึง45 บาทตลอดทาง
8 ถึง 45 บาทตลอดทางนะโอเคหมายความว่า
ใช่ครับ ครับแต่8ถึง45 บาทตลอดทางที่ใช้คำว่าตลอดทางเนี่ยเพราะว่ามันข้ามโหมดกันได้ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้า
โอเค
นะครับ ที่ผมพูดประโยคแรกนะครับเพราะว่าอยากวางหลักไว้ให้ก่อนเนี่ยที่เราออกแบบแบบนี้เพราะเราอยากออกแบบระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อทุกคนที่คนรวยหรือคนจน นะครับสามารถขึ้นรถไฟฟ้า สามารถขึ้นรถเมล์ได้เหมือนกัน ประเทศที่พัฒนาแล้วคือประเทศที่คนรวยขึ้นขนส่งสาธารณะ
โอเค
ทุกวันนี้นะครับในการขนส่งภายใน
คนไม่มีตังค์นั่งรถเมล์
ใช่ครับ
นั่งรถเมล์แดงด้วยรถเมล์ร้อนนะไม่มีติดแอร์
ใช่ มนุษย์ออฟฟิศขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเดียวใช่ไหมครับเราจะเห็นภาพแบบนั้น
โอเคใช่ โอเค
แต่ลองดูสิงคโปร์ครับอาจารย์สิงคโปร์เวลาเขาออกแบบเนี่ยเขาออกแบบว่าเวลาคำนวณค่าเดินทางเนี่ยเขาคำนวณจากจุด A ไปจุด B จากบ้านไปออฟฟิศ จากบ้านไปออฟฟิศระยะทางเท่าไหร่ คือค่าโดยสารเท่านั้น
โอเค
คุณจะนั่งรถเมล์ตรงไปออฟฟิศคุณจะนั่งรถเมล์ต่อรถไฟฟ้า คุณจะนั่งจากบ้านรถไฟฟ้าไปออฟฟิศ ค่าโดยสารเท่ากัน
อันนี้คือ45 บาท ทุกอย่างรวมกันหมด
ถูกต้องครับ8ถึง45 บาทตลอดทางข้ามโหมดขนส่งกันได้
โอเค
ข้ามโหมดขนส่งกันได้ด้วย
มันแสดงว่า8ถึง45 บาทอาจจะจ่ายไม่ถึง45 บาทใช่ไหม
ถูกต้องครับคิดตามระยะทางจริง ตอนนี้ที่ผ่านไปได้แล้วเนี่ยคือพรบตั๋วร่วมพรบราง
ตั๋วร่วมกับพรบขนส่งทางราง
ใช่ใช่
มันยังมีอีก
แล้วก็พรบการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนเนี่ยผ่านไปแล้วไอ้เนี่ยที่เพื่อไทยมันจะไปใช้อ่ะ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับแต่ว่าหลักใหญ่ใจความสำคัญคือค่าโดยสารร่วมครับ
ถูกไหม โอเค
ตั๋วร่วมเนี่ยเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเครื่องหมายเครื่องมือแรกที่ทำให้สามารถที่จะทำ
มันยึดโยงกัน
ยึดโยงกันมี clearing house ก็คือมีศูนย์กลางที่เอาไว้เคลียร์ค่าแรกเข้ากันได้
ค่าแรกเข้าที่มันซ้ำๆกันตัดทิ้งอันนี้คือ
ถูกต้อง ครับ
ตั๋วร่วม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่เราต้องการพัฒนาให้เป็นค่าโดยสารร่วม
ค่าโดยสารร่วม
คำว่า8ถึง45 บาทตลอดทางโดยที่ข้ามโหมดขนส่งกันได้เนี่ยมันต้องมีศูนย์กลางในการ clearing
อย่างนี้ก็ต้องเอาตั้งแต่มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาจนถึงเรือมาจนถึงรถเมล์
ในอนาคตถ้าทำได้ก็อยากจะดันให้ไปถึงจุดนั้นครับ
โอเค อันนี้โอเคละเห็นภาพชัดแล้วว่าใช้แบบนี้
ค่ะ
ครับผม
สู้กับ20 บาทกับ40 บาทของสองพรรคนั้นนะ
ครับคือแนวคิดพื้นฐานต่างกันครับอาจารย์เพราะแนวคิดพื้นฐานเราต้องการให้คนรวยหรือคนจนขึ้นขนส่งสาธารณะที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นรถเมล์หรือรถไฟฟ้าได้เหมือนกัน
โอเค ไม่ใช่เป็นเน้นที่รถไฟฟ้าอย่างเดียว